หนูตัวใหญ่เลยตัวนี้นะพ่อแม่หนูเพราะว่ามันเย็นเลยทั้งเสื้อน้ำมีลายเลย ฟังเพลงมือนิลโมนขนาด <c oughs> มาเด้อพี่น้องมากินขา้าวหลับหนูคุกกราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกทกท่านที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามาฮับสม้มฮับเบิงคลิปของเบาเพชรเมื่อนิกาสิไดิดามาหยามเบิงโมงต่อจากอีพีที่แล้ว อันนี้กาสิเป็นอีพีสองพี่น้องเลยคอยกาสิได้เหามาอย่ามงเลยไปเป็นนลกกัเดี๋ยวไปรุนเบิงน้ำเดียวว่าเมื่อที่สองว่ามันสิได้ยักโตถือหรือไม่ถือนะมองกาหากระเซร์แสไวขึ้นอันนี้ขึ้นที่สองพี่น้องเลยขึ้นแรกก็ได้ไปหนูสองโตโตที่สามก็คือว้าวแหละหนูมันถึโมงเก้ามงที่หามีเห็นละมันเฮนะ มันเหระหนูชื่อมาเมื่อนี้กะตะเวนกระสูงกว่าเมื่อนั้นแด้น้อยนึงได้เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตกได้ฝนตกลงมากะมีแห้งไปเลยทาะแต่กะมันมีน้าค้างแล้วกะเยือนน้ำเมาะน้ําพี่เลือมันแห้งได้ว่าแทกกระเลยเวลาเขาบนเขามาละทรงเซ์มันจะมีเป๊ะมันจะมีหนาวเห็นมาตะเสาเนี่ยมันจชดหนาวได้ เริ่มต่าขนาดพอดีแดดเลยเดี๋ยวไปลุ้นบางโมงสองด่างนี่ก่อนตัวนี้คือเอร์เมือวานนี่ไ้ ลงบอแล้วบอกนี่ก็หลงบอดโมงอยู่เสนอบีทึอนะตัวนี้ก็บีทึอตัวนี้นี่ว่ามีทึกับโมงขึ้นแนหลดเ่านะหรือว่ามันมีแงกบอก หลังนี้นี่คือหู้มันทั้งหมดได้แถวนี้นะคุยหนูทั้งหมดเลยหู้หนูทั้งหมดก็มีอันหม้ก็เลยมัญยานี่หมยมงประยุแต่พี่เอา้ามงจุลิทางหนูเลยทุกคนแต่มีแงียเป็นได้เลยวะนั่นนี่เ้าไปเลยน,น้อยๆยังมงนะหนูมันน่าจะเที่ยวอยู่เมื่อคืนนี่สองลางกระพาดไปนะ เดี up, uh ๋ยวลุ huh. uh ้นลางต่อไปบ่ด huh. oh. uh ิไ huh. ด um, ้ยินเสียงไหมโอ้โหหนูตัวใหญ่เลยตัวนี้นะพ่อแม่หนูตัวนี้ใหญ่ขนาดเลยเมัดใหญ่หนูนะหมานเลยอันนี้ลางที่ ที่ซีที่ห้านี่แหละเบิ่แต่ nhà หลูดอยู่เดี๋ยวลุ้นไปต่อว่ามื้อน,นี้ซีได้จกโตทุกคนคือได้หนูใหญ่ตัวนึงแล้วนะหาหนะขนาดมงเสืออันนั้นก็ได้มงเสือโมองกะเพราะว่ามีมีอันผู้ผู้หญ้าเอา หลังนี้ผู้ยาแบบนี้นะมีชื่อในหลังนี้หลังนี้ก็มีชื่อผ้ยาไว้นี้ซื่อก็คือเดียวนี่แถวนี้ทางนูมันหลายนะ กบิถือสิมีถืออีบบจากโตจากเลอตัวนี้ก็สมอยอยู่นะไปลุ้นเบื้องหลังที่ถือเมื่อวานนี่มันสิถืออีโบอ,อยู่มงันนะ แต่ว่าเบิ่งหลางนี้ก่อนหลางนี้กระถือไปแล้วเธอหนึ่งลมขุมซ้ำถือหนูที่หลังที่มันเหยแล้วอันนี้นะกับบีถือหลังนี้แหละที่คอยว่าถือแล้วเมื่อวาน มันนี้มีถือกะยังอยู่ทั้งพูประมาณสาบซีหลางนี่แหละเดี๋ยวลุ้นบึงอีว่าถือหรือมีถือหูเกงขนาดเลยมงนี้นะหูหนูได้อันที่เห็นง่าล้มนี่ก็คือพอเพิ่นป่ายไปนะ กระพิชื้อสมอหยุดตัวนี้กันเ้ยกระพิชื้อมือที่สองก็ได้ไปนึ่งเต้มทุกคนแต่กะโตใหญ่เลยตัวนี้นะ ใหญ่กว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้ได้ไปสองแต้มแต่กะตัตมีใหญ่มือนี้คุ้มมือนนี้ได้ตัวใหญ่เลยเสียดายเมื่อหาให้ยู่ให้กินกินข้าวยู่บ้านพู้ละนี่กันยังเสาอยู่ได้ยังมีสายไปเลยรถจักระค่อยจอดไปอยู่เนาะพี่พอดีว่าค่อยมีอันนั้นนะค่อยไปที่ขายฝักตู่ เป็นคาบอยู่เลยแต่มันโตมีแห้งก็เลยคือวาวละกูเลืตามันต้นกับก้านใยปิดๆอยู่แล้วรถจักเสียงไปเลยวิญญากินกราบเพิ่นนี้แส่รูมายใส่รูมายไม่ะค้นยังมีแล้วอยู่รูมายจะคืนนี่นนสบายดี อันนี้กระเดนูตัวนึงเดีโผมันเดีตัวนี้อือมันนี่นะเ <c oughs> มื่อวานนี่ได้ตัวน้อยใบดีพี่เล้กเต็มแห่นี่นะใบดีใบดีป้าลุงมพี่เล้กเต็มแห่น,นะอย่างติวอย่างติว <c oughs> ผมก็ยังมีวีอยู่ <c oughs> เดี๋ยวสิมาค้างมันหนึงต้มน้ำลก่อนมาดิลุกล้คนเอา,นาพี่น้องเอ้โตมันใหญ่มันขึน้นสีปิเปิบแล้ว น่ากวีลางไปลิ้นทุกกลางบ้านตื่นมากะแม่ไปดิ้นรู้มาน่อยไปลิ้นเพิเพิ่มตื่นมานะไปดิ้นดินไส้ดินอินไส้ดินอินไส้ตื่นดินไส้ใช่ตุกินได้บ่อยู่เห็นด้วนนะฮะกินไม่ได้ซื้อเอ้พฟชจ่าซื้อดินซื้อมาดองซื้อมาดองโอ้โหส่งไปแล้วฮะ หัวหกวคายหูกคายเหาควายนะไอ็มเหาคายเหาคายหัวคายเหาควายเนี่ยเหาคายเบิ้งนี่ยอันนี้ก็พอช่วยนาหลักน้าแล้วเออคิดมองเนี่ยอยู่มือนี่นะคอยจับหูมอกี่นิดหน่อยคอพอจับหูมอน้ำกาดน่าจะเดินแล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวสิเอาหนูโลก่อน เป็นตัวน้อยนี่ห้างสีเผาเลยเพราะว่าเที่ยวกอนั้นะโลกแล้วลกแล้วหนังมันเปิ้กตัวมันอ่อนก็ลุกงายอยู่ได้ เดี๋ยวซีมาจี้ก่อนบปนี่จี้ให้มันสมัครนะก็ซีนมันสมัครอันนี้ก็จี้แล้วแล้วก็จาะแล้วได้เดี๋ยวสิมาฟักก่อไปดิคือหนูนี่ก็คอยสิเฮ็ดเมนูลาบทุกคนลาบแล้วก็ต้มน้ำซุปได้ mặn cái đạn đùi này điều xích hàng năm tùm mấy con น้ำต้มนี่ก็คือเ้าสิต้มแล้วก็ไปโลเนื้อหนูที่ข้าฟาักไวแ้แหละโลแล้วก็เฮ็ดน้ำสดเลยน้ำนี่ก็ได้เดี๋ยวสิเลาะแต่งกินกับลาบกับพี่น้องเย้ยแกลาบทัดแล้วถ้าน้ำฟดเธออันอันที่ข้าต้มนั่นสุกกน

สุกนะจากสองน้ำหรือสามน้ำกูละ ผู้ซอยก็มาสายไม่จะดีก็เลาะแต่งแล้วแล้ว ที่สองอันนี้นะหลับมคุกกินก่อนจะบาดพี่น้องรนะเริ่มได้แล้ว เดี๋ยวเอาอีกน้ํานึงน้ําสุดท้ายพี่น้องเอ้ยคือน้นํานี้เอน้ําลาบเด้อ บีลายเพราะว่าค่อยซื้อน้ำบิลลายน้อยเดียวน้ำสดกันเดี๋ยวสิมาภุมก็บบบนี้พริกอันนี้นะเสรอมมัดโหลดพี่น้องเลยเพราะว่ามันมีลายเพลอเลยอันนี้เสรอมมะนาวน้นำเข้าไม่พี่เลยปเเลไปเซืรอมาเลยพี่น้องเลยพักก็เซืรอมาเลยเพราะว่ามันเย็นเลยทำซื้อน้ำบิลลายเลย เอาถ่ายอยได้แซ่บอยู่ทุกคนมาพี่น้องมาก,กินข้า,าวเช้าน้ำเดียวบัดนี้ลาบหนูพุกสดน้ำฮอนๆน,นะมากมากบัดนี้กินข้าวฟังเพลงมือนีอนลโมนต์ขนาด <c oughs> มาเด้อพี่น้องมากินข้าวลาบหนูพุกข้าวสองหน โอเคทุกคนหลังจากที่ได้กินขา้าวกินน้ำอิม่มกาสิได้หาเฮ็ดวเฮ็ดงานตอก็โอเคทุกคนนี่กาสิเป็นมือไม่อีได้อันนี้คือขึ้นที่สามเพะกาิไดถ่ายให้เบิ่งอิเธอหนึ่งถ่ายให้เบิ่งว่าหนูมันสิทึกหรือมีทึ้โมงที่เขาเซอรซแซไว้ก็ได้ไปไปลุ้นเบิ่งนทั้เดียวขึ้นคืนแรกนะขึ้นทำอิก็กได้ไปสองโตหนูก็ได้ พอขึ้นที่2มาก็ได้หนูง่ายไปตัวนึงแต่ขึ้นที่สามแบบน,นี้แต่นี้ก็สิเป็นตอนแรกนะเพราะว่าตอนเสานี้ข้าวิได้การก็ไม่ได้มายามเลยเดี๋ยวเขาลุ้นบางตอนแรงว่าสีมหมานหรือมีมานเสื้อโมองแสไว้สามมือคักๆพี่น้องงงามเกิดหน้านี่ก็ได้ มันต้นคือมีงามคือนี้เนาะเดี๋ยวไปลุ้นบางโมงทางนี้นะตะโตก็มีตะกี้ฟุ่นพี่น้องเลยอยู่มงเลยระบุโมงกะมงนี้บ่ <c oughs> คือไปเห็นโมง โอ้โหตันลงข้อบอนเ์โมงคือเก้าสมออยู่ได้ผลไปตัวนึงพี่น้องคือโมงกะค่อยได้ยามเมดเลยภาพร่วมแต่ะมือกะถือว่าดีอยู่มันนี้กะได้ไปตัวนึงกะยังดีที่ได้นะมงกะไปดีฮไวายามเอามือหน้าอีก วันนี้กาสิได้เดินทางกลับบ้านก่อนอเคสันคลิปนี้คอยกาสิได้ขอท้าให้ทุกท่านเมื่สันี้เลยกาขอขอบคุณครบรายที่เข้ามาติดตามและกาฮับส้มเป็นกำลังใจให้กับซองบาเพชรเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไหมสำหรับคลิปนี้กาขอบคุณครบรายสำหรับการฮับส้มตั้งแต่ต้นจนจบ